สวีดัสสวัสดีจ้ะทุกคนออทีวันนี้เขาเสนอเมนูวุ้นหัวใจน่ารักมินิฮาร์ทจ้า ขั้นตอนแรกก็เติมน้ำลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ตามด้วยผงวุ้นครึ่งช้อนชานะจ๊ะ แล้วก็ต้มที่ไฟอ่อนได้เลยจ้า ผงวุ้นอันนี้เราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะเราก็มาต้มกับน้ำให้เดือดให้ละลายแบบนี้เลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายสองช้อนชา ก็คนให้น้ำตาลละลายนะ คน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ให้ผงวุ้นมันสุกกับทุกคนมันจะ ถ้าสังเกตว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วแปลว่าผงวุ้นเรามันสุกแล้วนะ นี่มันจะใช้ได้แหละ เสร็จแล้วเราก็เติมไซรัปสละลงไป ยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันอีกนิดนึงนะ จะบอกว่าไซรัปสละตราออของเราเนี่ยหอมหวานสีแดงสวยงามมาก ทำเมนูอะไรก็ได้นะทุกคนจะเป็นเครื่องดื่มหรือขนมอันนี้เราก็ทำได้เลย อ่ะเสร็จแล้วเราก็เติมเมล็ดเจียลงไป แล้วก็เทใส่พิมพ์แบบนี้รอให้น้องเสร็จตัวนะ นี่พอเสร็จตัวแล้วน้องก็จะได้เป็นแบบนี้เลยทุกคนน่ากินมาก